สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ สวัสดีในช่วงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 กลับมาพบกับแม่มะน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งแม่มะน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา แม่มะน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนายนะคะ และที่สำคัญ อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ มีไพ่9เหรียญขึ้นมาไพ่9เหรียญไพ่ใบนี้หมายถึงการเงินก้อนใหญ่นะคะ คุณจะมีโชคนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่ดีทางด้านของการเงินการค้าการขายนะคะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ จะทำกำไรได้มากขึ้น คุณจะมีในเรื่องของความมั่นคงทางด้านเรื่องของสถานะทางด้านของการเงินมากขึ้นนะคะ สามารถเคลียร์ภาระหนี้สินเก่าๆได้ อีกบางส่วนนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนโต รับทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ส่วนอีกบางส่วนนะคะ มีโอกาสได้ในเรื่องของมรดกตกทอดเข้ามานะคะ มีไพ่ถ้วยขึ้นมาถึง2ใบนะคะ ลักษณะของไพ่ผู้หญิงถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่5ถ้วยเป็นไพ่ของคนที่คิดมากนะคะ แล้วก็ขี้ใจน้อยนะคะ ช่วงเดือนเมษายนนะคะ เป็นอะไรที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารที่จิตใจนะคะ เข้มแข็ง จะมีความรู้สึกนะคะ อ่อนไหว แล้วก็หวั่นไหวต่อผู้คน แล้วก็สถานการณ์รอบข้างนะคะไพ่เด็กถือดาบขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นพนักงานประจำนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการถูกใส่ร้าย การถูกกลั่นแกล้งนะคะ การถูกนินทาว่าร้าย 5ดาบขึ้นมาจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ ระมัดระวังผิดใจกันกับนะคะ เจ้านายนะคะ กับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน 5ดาบเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องนะคะ ถูกไปซะทุกเรื่องหรอกนะคะ บางครั้งเราถูกนี่แหละ แต่เรารู้ว่านะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเราพูดออกไปแล้ว มันอาจจะทำให้นะคะ ตัวเรานั้นนะคะ เกิดอุปสรรค หรือว่าไปเจอในเรื่องของความเดือดเนื้อร้อนใจตามมาในอนาคตนะคะ แม่มดน้อยมองว่าเราเฉยนะคะ เราวางเฉย เรานิ่งเสียจะดีกว่า ลักษณะของไพ่9ถ้วยนะคะ ให้เรานั้นวางเฉยนะคะ เรื่องราวบางเรื่องน่ะนะคะ เวลามันผ่านไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางเองนะคะ แต่ถ้าเราไปนะคะ เถียง ถ้าเราไปพูด ไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ มันจะเกิดอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเรา ไพ่หมายเลข 48 ไพ่ใบนี้เป็นไพ่พายุฝนนะคะ ช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงเดือนที่นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างนะคะ เข้ามาทดสอบคุณนะคะ หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้แล้ว แต่เหมือนกับเตรียมความพร้อมแล้ว แต่ปัญหาก็ยังมาอยู่ดีนะคะ แต่ลักษณะของไพ่หมายเลข 48 เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ใส่เสื้อกันฝน นะคะแล้วก็มีร่มอยู่ท่ามกลางพายุนะคะคุณเผชิญอยู่กับอุปสรรคก็จริงแต่ถามว่าคุณผ่านได้ไหมคุณผ่านไปได้นะคะพายุฝนมันจะไม่อยู่กับเราตลอดไปหรอกก็เหมือนกับอุปสรรคนะคะในชีวิตก็จะไม่อยู่กับเราตลอดไปเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะอุปสรรคที่เกิดขึ้นเป็นแค่ช่วงจังหวะเวลาสั้นๆนะคะซึ่งอุปสรรคเหล่านี้จะเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะคะไพ่ The World ไพ่9เหรียญแต่แม่มดน้อยมองว่าในเรื่องของการเงินนะคะคุณมีโชคมีลาภแล้วก็มีโอกาสที่ดี อีกบางส่วนนะคะอาจจะตัดสินใจออกจากงานกระทันหันถ้าถามว่าจะมีโอกาสได้งานใหม่ไหมคุณมีโอกาสได้งานใหม่แต่อาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งนะคะในช่วงเดือนนี้มันยังไม่ใช่จังหวะเวลาของคุณนะคะ ไพ่5ถ้วยขึ้นมาจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดบางคนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาหมดแล้วจนมาหมดแล้วนะคะคิดถึงเรื่องราวข้อผิดพลาดที่ผ่านมาแล้วนะคะจักรวาลบอกว่านะคะอะไรที่ผ่านมาแล้วจงปล่อยให้เรื่องราวเหล่านั้นผ่านไปเถิดนะคะเรามีปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วพรุ่งนี้จะดีเองไพ่ The World ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เทวดาไม่ว่าชีวิตของคุณนะคะกำลังเผชิญอยู่กับอุปสรรคใดๆก็ตามมันจะหนักหนาแค่ไหนแต่แม่มดน้อยมั่นใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลไม่เคยทอดทิ้งคุณท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะผ่านไปได้นะคะโดยมีสติแล้วก็ความนิ่งของคุณนั่นแหละแต่ไพ่ดาบมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะหมายถึงนะคะเราค่อนข้างจะใจร้อนนะคะมันอาจจะมีนะคะสถานการณ์นะคะบางสถานการณ์หรือว่าผู้คนบางคนเข้ามากระตุ้นทำให้เรามีความรู้สึกหงุดหงิดนะคะอารมณ์เสียนะคะแต่ใจเย็นไว้นะคะนิ่งไว้มันจะทำให้คุณผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะบางคนนะคะที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการงานรัฐวิสาหกิจนะคะจะต้องระมัดระวังการถูกกลั่นแกล้งนะคะการถูกขัดแข้งขัดขานะคะไพ่ The Chariot เนี่ยตามลักษณะอุปนิสัยของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารเป็นคนที่ประจบคนไม่เป็นนะคะเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมานะคะคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นนะคะด้วยความที่เราเป็นคนลักษณะแบบเนี้ยคนอื่นบางครั้งน่ะนะคะเขาอาจจะไม่ถูกใจเรานะคะกับคำพูดของเรากับการกระทำของเรามันอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดนะคะการมีปัญหากับคนอื่นได้โดยง่ายนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะเรามัดระวังในเรื่องของนะคะความเครียดสะสมภาวะซึมเศร้านะคะโรคไมเกรนนะคะรวมถึงในเรื่องของนะคะโรคปอดหลอดลมนะคะโรคนะคะหวัดนะคะลักษณะของไพ่หมายเลข48การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีเข้ามานะคะในช่วงเดือนนี้มีโอกาสได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับหมายเลขยวดยานพาหนะดูนะคะการเดินทางใกล้ๆควรจะใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะคะเดี๋ยวแม่มดน้อยขอพลังงานจากจักรวาลนะคะว่าจักรวาลมีสิ่งใดอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะจักรวาลบอกว่า ไร้เดียงสานะคะ ปลดปล่อยความเป็นเด็กนะคะสนุกกับการทำอะไรที่ไม่มีสาระทำอะไรตามอารมณ์มากกว่าเหตุผลบ้างก็ได้นะ เดือนนี้จักรวาลไม่อยากให้คุณเครียดนะคะ ลักษณะของเด็กคือเด็กจะไม่คิดเยอะ แล้วก็จะไม่คิดมาก แล้วก็จะปล่อยวางได้เร็วด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาหรือว่าอุปสรรคใดๆในชีวิตนะคะ มันเพียงแค่บททดสอบในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง แม่มดน้อยมั่นใจว่าคุณจะผ่านมันไปได้ พอผ่านพ้นนะคะช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งขึ้น คุณเติบโตขึ้น และที่สำคัญนะคะ คุณจะแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารพอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญสร้างกุศล การทำบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้อยากจะแนะนำให้คุณใส่บาตรถวายสังฆทานนะคะ เมื่อทำบุญสร้างกุศลแล้ว ก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะ ที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ5ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารของแม่มดน้อยนะคะ จะต้องพยายามระมัดระวังในเรื่องของความคิดด้วยนะคะไพ่โลนลี่ขึ้นมาหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกเหงานะคะ เศร้าหลายๆคนมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจผู้คนรอบข้าง คนในครอบครัวนะคะ เหมือนกับนะคะ พวกเขาเหล่านั้นไม่ค่อยสนใจใส่ใจความรู้สึกของเรานะคะ พวกเขาพูดอะไรจะทำอะไร ก็ไม่ค่อยจะคิดถึงจิตใจของเราสักเท่าไหร่ อาจจะทำให้หลายๆคนนะคะ มีความรู้สึกทุกข์ใจในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ การใช้ชีวิตครอบครัวนะคะ อยู่ในใจลึกๆนะคะ พยายามอย่าคิดมากจนเกินไปนะคะ ไพ่หมายเลข 48 ขึ้นมานะ หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่านะคะ ชีวิตในช่วงเดือนนี้เหมือนกับนะคะ ไปเจอในเรื่องของบททดสอบเลยนะคะ บางครั้งน่ะ คนในครอบครัวนะคะ บุตรหลานนะคะ คนในบ้านนะคะ นำมาซึ่งเรื่องราวจุกจิกกวนใจ นำมาซึ่งปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ที่เรานั้นจะต้องไปแก้ไขให้พวกเขา จนหลายๆคนมีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยนะคะ เราท้อเหลือเกินเนี่ยนะคะ โลนลี่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ โลนลี่จะเป็นความรู้สึกเหงานะคะ เศร้าโดดเดี่ยว ว้าเหว่นะคะ ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ กับเรื่องราวใดๆก็ตาม ในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัว การใช้ชีวิตคู่ของคุณแม่มดน้อยนะคะ บอกกับคุณว่าคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ มันเป็นแค่ช่วงจังหวะ หนึ่ง เป็นช่วงจังหวะเขาเรียกว่าบททดสอบนะคะ ที่จักรวาลก็ส่งบททดสอบมาทดสอบตัวคุณว่าคุณจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ไหมนะคะ 9ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะ ไพ่ The World ขึ้นมานะ จักรวาลไม่เคยทอดทิ้งคุณนะคะ พอผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะลงทัวนะคะ จะเริ่มเข้าที่เข้าทางเข้าร่องเข้ารอย ที่มีปัญหาที่ผิดใจกัน ก็จะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ แต่ในเรื่องของคำว่าชีวิตคู่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดด้วย ตัวเราก็ค่อนข้างจะพูดตรงอยู่แล้ว อารมณ์ร้อนอยู่แล้วนะคะ มันมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันได้โดยง่าย สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ มีไพ่ Holding On นะคะ ไพ่ Broken Inside แล้วก็ไพ่ Lonely ขึ้นมาไพ่ Lonely นะคะกับไพ่5ถ้วยเนี่ยมีความหมายเหมือนกันนะคะ เป็นความรู้สึก นะคะเหงาเศร้าว้าเหวคุณอาจจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ มีความรู้สึกผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อยู่ในใจลึกๆ เหมือนกับคนของคุณไม่ค่อยให้ความสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจความรู้สึกของคุณนะคะ เท่าที่ควรจะเป็นหลายๆคนนะคะ น้อยใจคนรัก หลายๆคนมีความรู้สึกน้อยใจตัวเองนะคะ5ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะ อย่าพยายามคิดมากจนเกินไป holding on นะคะ ถ้าใครที่กำลังจะตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ ว่าคุณจะไปต่อ คุณจะหยุด คุณจะไปซ้ายหรือไปขวา ถ้าจะให้แม่มดน้อยแนะนำ holding on จักรวาลบอกว่ารอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ เพราะช่วงเวลาเดือนนี้นะอารมณ์ของคุณมันก็ยังไม่ค่อยจะคงที่นะคะ ถ้าเราไปตัดสินใจในช่วงจังหวะเวลาที่อารมณ์ของเราไม่ปกติไม่คงที่นะคะ การตัดสินใจของเราอาจจะเกิดการผิดพลาดก็ได้ ถ้าจะให้แม่มดน้อยแนะนำนะคะ เดือนนี้นะคะ นิ่งๆก่อนนะคะ เฉยๆก่อน ให้โฟกัสไปที่ตัวของคุณเอง โฟกัสไปที่เรื่องของการงาน แล้วก็การเงินก่อน ในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าคุณมีความรู้สึกเหงา เศร้า โดดเดี่ยว อ้างว้าง ก็ไม่น่าแปลกใจหรอก ไพ่หมายเลข 48 ขึ้นมา เป็นช่วงจังหวะของบททดสอบของจักรวาล ซึ่งคุณจะต้องก้าวให้ผ่านนะคะ พายุฝนที่ตกลงมานั้น นะคะ มันไม่ตกตลอดไปหรอกนะคะ ก็เหมือนปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตรัก เกิดขึ้นในชีวิตความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันก็จะไม่อยู่ตลอดไป มันเป็นแค่ช่วงจังหวะนะคะ เวลาสั้นๆ ถ้าคุณนิ่งพอใจเย็นพอมีสติพอนะคะ คุณยังไม่ถอดใจไปก่อน แม่มน้อยนะคะ มองว่าคุณจะก้าวผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้ แล้วถ้าคุณก้าวผ่านไปได้ คุณจะรักกันมากขึ้นด้วยนะคะ คุณจะนะคะเรียนรู้ถึงการปรับตัวเข้าหากันนะคะ คุณจะเรียนรู้ที่จะประนีประนอม และก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน แต่ลักษณะของไพ่5ถ้วย ไพ่5ดาบ ไพ่ Lonely Broken Inside ขึ้นมาเนี่ย แม่มน้อยมองว่ามีคู่รักบางคู่ที่ได้ผ่านขั้นตอนการมีประเด็นกันมาแล้ว ทะเลาะกันอย่างรุนแรงมาแล้วนะคะ อีกบางคู่นะคะ ใช้ในเรื่องของทิฐิอคติอีโก้นำทางนะคะ หรือว่า5ดาบเนี่ยหมายถึงชีวิตรักนะคะ ไปเจออุปสรรคบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ ทำให้คุณทั้งคู่ไม่สามารถประคองความสัมพันธ์นะคะ ให้ไปต่อกันได้ ทำให้นะคะ คุณทั้งคู่ถอดใจหันหลังให้แก่กันนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกนะคะเหงาเศร้าโดดเดี่ยวนะคะมีความทุกข์อยู่ในใจนะคะมันเจ็บปวดนะคะแต่แม่มดน้อยนะคะอยากจะบอกกับคุณว่าคุณจะผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้นะคะใครก็ตามนะคะที่เป็นคู่ของคุณนะคะใครก็ตามที่ถูกกำหนดให้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะคนเหล่านั้นนะคะย่อมจะอยู่ในชีวิตของคุณนะคะต่อให้คุณทะเลาะกันต่อให้คุณพลัดพรากห่างเหินจากกันไปแต่ถ้าคุณเป็นคู่กันนะคะเดี๋ยวช่วงจังหวะเวลานะคะก็จะนะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่างมันจะลงตัวนะคะช่วงเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะหลายๆสิ่งหลายอย่างมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะผ่านพ้นครึ่งเดือนหลังเดือนเมษายนไปนะคะก็จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีโอกาสได้นะคะปรับความเข้าใจเคลียร์ใจกันและที่สำคัญนะคะถ้าคุณผ่านมันไปได้คุณจะรักกันมากขึ้นด้วยสำหรับความสัมพันธ์โดยทั่วๆไปในช่วงเดือนนี้พยายามระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะการเข้าใจผิดกันทางคำพูดแล้วก็ในเรื่องของการสื่อสารด้วยสำหรับคนโสดนะคะถ้าถามว่าจะมีโอกาสพบรักไหมนะคะจะได้เจอคนที่ถูกใจหรือเปล่านะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางไกลนะคะเป็นรักออนไลน์นะคะหรือว่ามีโอกาสจะได้พบคนรักนะคะที่เป็นชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมนะคะไพ่ The Chariot นะคะถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติก็หมายถึงคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการงานรัฐวิสาหกิจนะคะเป็นตำรวจเป็นทหารในหน่วยงานราชการนะคะเป็นวิศวกรก็ได้นะคะแต่ในเรื่องของความรักนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารอีกบางส่วนน่ะเหมือนกับคุณเพิ่งโสดมาเลยนะคะไพ่โลลี่ไพ่5ถ้วยขึ้นมาเหมือนกับนะคะคุณเพิ่งตัดสินใจเลิกลากับใครมานะคะโลลี่เป็นความรู้สึกที่คุณเหงาเศร้าโดดเดี่ยวนะคะอ้างว้างนะคะไพ่หมายเลข48เนี่ย นะคะคุณอาจจะเพิ่งผ่านเรื่องราวความรักที่เจ็บปวดมาทำให้หลายๆคนยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะถ้าคุณยังไม่พร้อมนะคะคุณไม่ต้องรีบนะคะโฟกัสไปที่ตัวของคุณเองก่อนให้หัวใจของคุณได้รับการเยียวยานะคะให้เวลามันผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะเมื่อความรู้สึกของคุณนะคะมันเริ่มกลับเข้ามานะคะสู่สภาวะปกติแม่มน้อยมองว่าจักรวาลเขาจะส่งใครบางคนให้เดินเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วก็จะโดดเด่นไปทางรักทางไกลนะคะรักออนไลน์นั่นแหละนะคะคนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะแม่มน้อยมองว่าจะโดดเด่นไปทางคนที่เกิดอยู่ในวันพุธ นะคะวันศุกร์นะคะหรือว่าเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีมังกรเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ก็ได้นะคะแต่อยากจะให้เป็นเพื่อนคุยกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งเร่งรีบแต่ถ้าใครบอกว่าเป็นโสดมาตั้งนานแล้วนะคะไม่เห็นจะเจอใครสักทีนะคะและอีกบางส่วนก็บอกว่าที่ผ่านมานั้นนะคะไม่เคยได้สมหวังในความรักเลยนะคะจนอยากจะถอดใจแล้วไพ่ Holding On ขึ้นมาจักรวาลบอกว่าอย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งยอมแพ้ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างย่อมต้องการเวลาที่เหมาะสมนะคะในเรื่องของการพบรักการได้เจอเนื้อคู่ก็เช่นเดียวกันนะคะเวลานะคะที่เหมาะสมของแต่ละคนนั้นนะคะไม่เหมือนกันบางคนจะเร็วบ้างจะช้าบ้างนะคะแต่จะบอกว่าถึงแม้จะช้าแต่มาแน่นอนนะคะและที่สำคัญก็คุ้มค่านะคะที่เรารอคอยด้วยแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ